รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มากันเยอะขนาดนี้แล้วครับเขารู้ว่า คีตะไม่มาจะเป็นไงวะเนี่ย
พังอะดิ
อะไรพังเหรอคะ
พัง เออพวกเราหมายถึง ดังแฟนคลับเนี่ยเสียงดังดีจังเลยนะคะ
ใช่ครับเสียงดีจัง
ก็อยากให้เขาได้ยินนะคะนี่ใกล้เวลาแล้วเขามาหรือยังอะคะ
เดี๋ยวคีตาก็มาแล้วครับรอแป๊บเดียวนะครับได้เจอแน่นอน
นี่แกไปโกหกเขาแล้วถ้าเขารู้ความจริงเข้าเดี๋ยวมันจะเละกว่าเดิมนะเว้ย
นี่จะรู้ความจริงตอนนี้หรือว่ารู้ทีหลังเนี่ยก็มีค่าเท่ากัน ถ้าเกิดไม่อยากเลยนะรีบไปตามคีตากลับมาให้ได้ก่อน
ไงดีวะเนี่ย
นี่มีใครโทรตามคีตาได้ยังอะ
โทรแล้วเนี่ยไม่รับโทรศัพท์เลยอ่ะ
เขาไม่มาแล้วมั้ง
นี่ฉันว่ารออีกนิดนึงค่ะนะคีตาอาจจะกำลังมาก็ได้นะ
เลิกหลอกตัวเองเถอะ
นั่นดิโทรไปก็ไม่รับแล้วเมื่อวานยังจะมาเหวี่ยงใส่อีกนี่คิดเหรอว่าเขาจะมา พอละ ฉันไม่รอละ ไปเจนนี่
เอาเดี๋ยวสิมารีน่า นี่จะไปไหนยังงานมันจะเริ่มอยู่แล้วนะ
มันไม่มีงานอะไรทั้งนั้นอะ ไป
เฮ้ยนี่เดี๋ยวดิมารีน่า ไม่รออะไรนี่เดี๋ยวคีตาก็มาแล้วอะแล้วจะไม่มีงานคืออะไรอะรอด้วยนี่
เฮ้ยมารีน่าเมื่อกี้ที่เล่ามาทั้งหมดนี้มันเรื่องอะไรอะงงไปหมดแล้ว
ก็หมายความตามที่พูดอะแหละไม่มีคอนเสิร์ตแล้วแล้วฉันก็จะพูดความจริงเรื่องคีตะให้หมดเลย
ความจริงอะไรอะ
ก็ความจริงว่าคีตะนิสัยแย่แค่ไหนไง ดูดิดังไม่ทิ้งเพื่อนแบบเนี้ยคนอื่นรู้เขาจะยังชอบอยู่ไหม
มารีน่าเธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ มันเท่ากับว่าเธอทำลายอนาคตของคีตาเลยนะ
แล้วที่คีตะเขาทำลายงานเราอะมันไม่แย่เหรอ
แต่คีตาเขาก็เป็นเพื่อนเรานะ
ดีจัง ตาสว่างสักทีเหอะ คีตะเขาไม่เห็นเราเป็นเพื่อนแล้ว ถ้าเกิดเขาเห็นนะเขาไม่ทำแบบนี้หรอก
ใช่ดีจัง คีตาเขาเปลี่ยนไปแล้ว ยอมรับเหอะ
จะไปไหนอะ มารีน่า ฉ ฉันขอร้องแล้วนะ เธออย่าทำร้ายคีตะเลยนะ ให้โอกาสเขาอีกสักครั้ง ถือซะว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเพื่อนกับเรา
โอเค ขี้แยจังเลย โอ้ย พอแล้วเข้าใจแล้ว ของจริงนะอืม นี่ดีจัง ยิ่งฉันเห็นเธอพยายามขนาดเนี้ยฉันยิ่งเกลียดคีตะมากกว่าเดิมอีกนะโทรไปทำไมโทรไปเขาก็ไม่รับ
นี่มารีน่าฉันขอลองพยายามโทรหาเขาอีกครั้งนึงแล้วกันนะ แต่ขอร้องล่ะเธออย่าเพิ่งเกลียดคีตะเลยนะ
มารีน่า งานนี้ไม่มีคีตะแล้วอะเราทำไงกันดีอะ
ตามมา
อุ้ยเอ้า
ต่อเลยไหมครับพี่
เอาเอา จะเครียดทำไมเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวก็หน้าแก่หรอก เอางี้งั้นเสร็จงานปุ๊บเราไปชิลกันดีกว่าปะฉันรู้จักอยู่ร้านหนึ่งเด็ดมาก
ร้านอะไรวะ
นี่เลยร้านนี้อ่ะ นี่ร้านนี้ คนรีวิวเยอะมากบอกว่าอร่อยด้วยอ่ะ
เฮ้ยอาหารน่ากินจังเลยอ่ะ
ขนาดพี่ด้านหน้ายังไปเลยดูดิ
น้ำขิงมาดูเร็ว
โอ้ยพวกนายสองคนนี่ยังจะมีอารมณ์มาอยากกินอะไรตอนนี้อีกเหรอฉันปวดหัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย คีตะจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ มารีน่าก็ยังมาเหวี่ยงใส่อีกอะ วันนี้มันวันซวยอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ นู่นแหละ
วันนี้มันวันซวยอะไรกันเนี่ย
เออ คีตะจะมาหรือเปล่าก็ช่างเถอะเนอะยังไงก็ มาทำวันนี้ให้มันมันสุดๆไปเลยเนาะ
มันต้องอย่างนี้ดิ เละเละไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เละอะไรล่ะเฮ้ยมันต้องสนุกดิวะ ฉันว่าวันนี้เราต้องมาสนุกกันให้คีตะมันเสียดายที่ไม่ได้มาเล่นกับพวกเราเลย
ดีมาก งานเนี้ยนะเป็นไงเป็นกัน
เฮ้ยแต่แฟนคลับคีตะเขาแรงนะขืนเขามารออย่างเงี้ยแล้วไม่เจอคีตะเขาวีนแน่ๆเลย
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
ใช่ พวกเรามีกันแค่นี้ ก็ขึ้นไปเล่นมันแค่นี้แหละ นะ
ได้
เอาพวกเราโอ้ยอยู่นี่เองพวกเรานี่ กรรมการที่เขาจะมาประเมินผลเนี่ยเขามากันพร้อมนะ พวกเรา ทหาร พร้อมกันไหม พร้อมไหม โชกุน เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้เอ เอเดี๋ยวเอาเอเอาพวกเรามาประสานมือประสานมือเอาประสานมือ หนึ่งสองสามเฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะฮะ ตบมือครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เกรดเอนะครับ
ในชีวิตฉันเจอแต่สิ่ง ที่โหดร้ายใจร้ายกับสิ่งที่ผ่านเข้ามา ฝันมันไกลจนสุด ขอบฟ้ามันเหนื่อยมันล้าต้องเดิน ต่อไปมันเหนื่อยมันล้าจนแทบขาดใจต้องเดินต่อไปต้องไปให้ถึง ขอบฟ้า
ทำไมโชกุนถึงขึ้นไปร้องแทนคีตะอยู่ไหน
ยังไม่มาค่ะอาจารย์
ทำไมถึงยังไม่มา
ว่า คงดังแล้วก็ยิงครับ ไม่รับผิดชอบเลย
มันเป็นไปได้ยังไง
ผมมือได้แล้ว สวัสดีครับ ที่ขอบฟ้า มีเธออยากจะไป ไปให้เจอ ที่ขอบฟ้า มีเธอ ฉันต้องเจอเจอสิ่งที่ว่า ที่เธอ
โอ้ย ห่วยแตกว่ะ บอกให้เอา backup ก็ไม่เอา เลิกเล่นดนตรีว่ะสงสารคนฟังกากกันไม่เจียม
คีตา ฉันขอร้องแล้วนะ นายอย่าไปเลยนะ นายกลับมาแล้วอ่ะนายอย่าทำให้ทุกอย่างมันพังเลยนะ
นี่ไงก็มาตามสัญญาแล้วไง แต่พวกนี้มันห่วยเองไงทุกอย่างเลยพังอ่ะเสียเวลามาเยอะแล้ว
ฉันยังยืนอยู่
คิดว่าฉันสนโรงเรียนแกด้วยวะฮะ เนี่ยของจริงของปลอมไปนู่นเลยป่ะนอกห้องเลยป่ะไปนั่งดูก็ได้ป่ะเกะกะวะ เฮ้ย จะเอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยหยุดเลยนะเว้ย
หมัดเนี้ย คือความเป็นเพื่อนครั้งสุดท้ายยังจะให้แก
ได้ หมัดเนี้ยจบความเป็นเพื่อนของเราไปไป ครับ
ให้รู้ว่าไม่ทิ้งกัน
นี่ผลไม้เยอะแยะเลยกินเลยกินเลย
โอ้ยไม่เอา น่ารำคาญจริงเลยเว้ย คนกำลังตั้งใจเขียนเพลงอยู่เนี่ยเขียนไม่ทันแล้วเนี่ยวุ่นวายตลอดเลยว่ะ
จะเหงา เศร้าก็ตามไม่หวั่นจะวันนี้วันไหนก็เพื่อนกัน
เขาไม่พักงานละ แต่เขาโทรมาทวงเพลงใหม่อะ
เฮ้ย
กลับบ้านก่อนนะ
เอ้าทำไมอ่ะ เฮ้ยค่ายนี้ไม่รับไปค่ายอื่นก็ได้ ไม่เห็นต้องกลับบ้านไปเสียใจคนเดียวเลย
เปล่าไม่ได้จะกลับไปเสียใจแต่จะกลับบ้านไปบอกแม่ว่าค่ายเพลงรับฉันแล้วว่ะ
รับแล้วเหรอ ดีใจด้วยนะคีตะนี่นายรีบกลับไปบอกแม่เลยนะฉันว่าแม่นายต้องดีใจร้อยเท่าพันเท่าแน่เลย
Thank you มากเพื่อน Thank you มากเจอกันเจอกันเจอกัน
บ๊ายบาย
ฉันว่าเราก็จังหวะเดียวเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมถึงไม่เคยมองเธอมาก่อนเลยเนี่ย
อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไอ้นี่คิดแต่เรื่องรักๆใคร่ๆเขาหมายถึงเรื่องเพลง เออจริงฉันว่าเราแนวเดียวกันนะเรามาทำเพลงด้วยกันไหม
ฮะ จะบ้าเหรอ
เฮ้ยไม่บ้านี่พูดจริงเลย
พี่ตาว่าแต่ ซิงเกิลแรกแกก็ดังแล้วทำไมแกถึงไม่ปล่อยซิงเกิลสองต่อไปเลยวะมันจะได้แบบ ตุ้มตุ้มอ่ะต่อเนื่อง
นี่รอฟังแล้วกันเดี๋ยวอันใหม่ก็จะออกแล้วเนี่ยเร็วๆเนี้ยเห็นคีตะเขาแต่งเพลงอยู่ ว่าเอ้ยใกล้จะเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ
เออใช่
เฮ้ยจริงดิ
เร็วนี้แหละ
เฮ้ยไม่ต้องเร็วๆนี้ ร้องให้ฟังวันนี้เลยให้เพื่อนฟังนิดนึง
เออ นี่มันบ้านฉันไม่ใช่เหรอ
โอ๊ยไม่เห็นเป็นไรเลยบ้านนายก็เหมือนบ้านฉันนั่นแหละ <laughs> ฉันไม่ถือ
หืม
ล้อเล่นนะ
คีตะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นายไม่มีสิทธิ์มาว่าพวกเรา และนายก็ไม่มีสิทธิ์คิดด้วยว่าพวกเราเป็นคนทำอะ คนที่เขาเป็นเพื่อนกันมานาน คนที่เขาคบกันมานานอะ เขาไปทำร้ายก
แบบนี้นะ
คนสองคน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันใช้เวลานานนะ ถ้าจะเสียเพื่อนไปเนี่ยลองถามดิ คุ้มไหม
ในวันที่ฟ้ามืดมิดมองมัว แสงจันทร์สลัวพาใจมืดมน พายุฝน ค่ำคืนเหน็บหนาว ห่มใจของเธอ จนเย็นชา เธออาจจะคิดว่าไม่มีใคร เธออาจไม่รู้มีใครอีกคน ที่คอยเฝ้าดู และยังรอคอย ให้เธอกลับมาเยือนอีกครั้ง ฉันยังยืนอยู่ ให้รู้ว่าไม่ทิ้งกัน จะเหงาเศร้าก็ตามไม่หวั่นจะวันนี้วันไหนก็เพื่อนกัน ฉันยังยืนอยู่ ให้รู้ว่าไม่ทิ้งกัน จะเหงาเศร้าก็ตามไม่หวั่นจะวันนี้วันไหนก็เพื่อนกัน ในวันที่ฉันนั้นไม่มีใคร แต่ฉันอุ่นใจว่ายังมีเธอ อุ่นใจเสมอ แม้ยามหลับตา เรานั้นจะพาเดินไปด้วยกัน เธอยังยืนอยู่ ก็รู้ว่าเธอไม่ทิ้งกัน จะเดินไปไหนไปกันไม่หวั่นจับมือกันไว้นะเพื่อนเรา เรานั้นยังคงอยู่ ก็รู้ว่าเราเพื่อนกัน จากนี้จนตายไม่เคยไว้วันไม่มีวันที่เพื่อนจะเปลี่ยนไป จากนี้จนตายไม่เคยไว้วันก็เพราะเรานั้นคือเพื่อนกัน
คีตะ ขอบใจนะที่มาช่วยอ่ะ
เรื่องเล็ก เมื่อก่อนทุกคนช่วยฉันไปเยอะกว่านี้
แหมแต่กว่าแกจะมาช่วยเนี่ยทำฉันเสียวเลยนะเว้ย โอ้โห
เอานะ อย่างน้อยเนี่ย คีตะเขาก็มาได้ทันเวลาพอดีใช่ไหม
ใช่
เกือบไม่ทัน
น้ำไม่เย็นมาแล้วครับผม
ดีเลยดีเลยดีเลย
เลยกำลังหิวน้ำอยู่
เอาน้ำไหมครับ ไม่เอาเอาไหม
ป่าพายขอน้ำขวดดิ
โอเค เอาเลย อาคิตะ เฮ้ย
ได้ละ
เอาไป
เฮ้ยเราของฉันนะ
ของแกไปหยิบเองดิ
แพลว
เออหยิบเองดิ
มีมือมีเท้า
ขอบคุณนะ
อืมมาแล้วทำอะไรดีเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวช่วยเก็บ
เออมา
เก็บยังไง
อ่ะน้ำ
ไฟจะดูดใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรดีกว่ามังกร
เดี๋ยวมาชน
ฉันมีแล้วอ่ะเอาไปนะ
เก็บนะปิดหมดเรียบร้อยแล้ว
ใจ